เสาร์อาทิตย์นี้ก้อนแก้วก้อนคำฉันนางก็อัดโอที 2 มื้อเลิก 2 ทุ่มจุกๆ ไปเลยจ้า แต่ก็บ่ลืมที่สิโทรมาสั่งฉันเฮ็ดแนวกินเด้ อยากกินแกงพะแนงพะนะ แหม งานเข้าแล้วฉันบัดนี้ อีดุดซะสิเฮ็ดเป็นน้อบัดนี้ แต่มันก็บ่มีอีหยังยากเกินความสามารถฉันดอกหญิง แต่แนวฉันอยากผัดเป็นเมี่ยงปลาทูน้ำจิ้มถั่วตัดบัดทีนี้ ก็เฮ็ดมันสองอย่างไปเลย หญิงเอ้ย เห็นก้อนแก้วก้อนคำฉันมันเฮ็ดงานหนักหามรุ่งหามค่ำบ่ได้หยุดแบบนี้ ฉันก็บ่สำบายใจ ฉันบ่อยากเบิ่ง ฉันขอหลับตานอนต่อดีกว่า <laughs> ติดเตียงไปเลยจ้า 2 มื้อ นั่น คาตาโมบัดนี้ ลืมพากย์วิธีเฮ็ด อันดับแรกเฮาก็เอาปลาทูไปทอด เสร็จแล้วก็มาแกะหอยแครงเตรียมไว้ เฮาสิได้แกะกินง่ายๆ แล้วบัดทีนี้เฮาก็เอาผักยางตางหญ้าของเฮาอะมาล้างเตรียมไว้ เสร็จแล้วเฮาก็เอาต้นหอมกับผักชีมาหั่นเตรียมไว้ ส่วนฮากผักชีเฮาก็เก็บไว้ถ้าตำตอนตำบักพริกกับกระเทียม ก็ใส่ตำน้ำจิ้มคือเก่านั่นล่ะหญิง โอ้ย แล้วฉันสิพากย์ให้มันซับซ้อนเฮ็ดหยังนี่ ฉันละงงเจ้าของ เสร็จแล้วเฮาก็มาหั่นบักนาวเตรียมไว้จักสองหน่วย บักนาวเห็นหน่วยน้อยๆ จั่งซี้ก็น้ำดีๆ เด้หญิง หั่นบักนาวเตรียมไว้แล้วก็เอาถั่วตัดใส่ในครก แล้วก็ตามด้วยบักถั่วคั่ว เสร็จแล้วก็ตำ ตำ ตำจนมันแหลก แล้วก็ควัดขึ้นใส่จานพักไว้ก่อนบัดนี้ เสร็จแล้วเฮาก็เอาพริกกระเทียมรากผักชีลงไปตำ แต่ก็บ่ต้องตำแหลกปานใดดอก เพราะว่าก้อนแก้วก้อนคำฉันนางมักกินแบบนี้ <laughs> บ่แม่นหยังดอกหญิง ฉันคร้านตำ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป แล้วก็ตำตำให้มันแหลกอีกรอบ แล้วเฮาก็มาบีบบักนาวที่เฮาหั่นเตรียมไว้ลงไป สูตรคนอื่นก็อาจสิใส่ไข่ต้ม แต่สำหรับฉัน ฉันว่าส่ำนี้ก็แซ่บแล้ว บ่แม่นหยังดอกหญิง เปลืองทรัพยากร <laughs> เสร็จแล้วก็ใส่บักถั่วที่เฮาตำไว้ลงไป ตามด้วยน้ำต้มสุก ก็ปรุงรสด้วยรสดี น้ำปลา ขาดบ่ได้เลยคือผงชูรส ใส่ลงไปเป็นห่อโลด <laughs> หลังจากซิมรสชาติได้ที่แล้วก็ใส่ผักหมี่สี่ใบที่เฮาหั่นเตรียมไว้ลงไป กับผักชีผักหอมนั่นล่ะ เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟจ้า เป็นจั่งใดหญิง อาหารเย็นมื้อนี้ของฉันเป็นตาแซ่บบ่ มาเด้อ มากินนำฉัน ผู้ใดสิมากินนำฉันก็ถือเป๊ปซี่มาจักขวดพอเด้อหญิง ฉันกินเหล้าบ่เป็น <laughs> เวลา 3 ทุ่มเป๊ะ พี่สีหมอกก็ได้มาจอดอยู่หน้าห้องเรียบร้อย แต่สิ่งที่เห็นก็คือบักก้อนแก้วก้อนคำมันมีแนวติดไม้ติดมือมาพร้อม
มาถึงขั้นตอนการเฮ็ดแกงพะแนงฝีมือฉันบัดนี้ นี่หญิง เฮ็ดยากคัก เมื่อยแฮงเด้ หมายถึงย่างไปซื้อเซเว่นน่ะเมื่อยแฮง
บ่แม่นว่าฉันบ่เคยเฮ็ด ฉันได้ลองเฮ็ดแล้ว แกงเขียวหวานกับแกงพะแนงอะ ได้ถิ่มเบิดหม้อ นี่ล่ะ แกงพะแนงหมูฝีมือฉัน ไปซื้อ <laughs> แล้วเฮาก็มากินเมี่ยงบัดนี้ เอาผักสลัดวางตามด้วยขนมจีน หอยแครงใส่ไปเลยสามโต เพราะมันโตน้อย แล้วก็เอาปลาทูใส่ ตักน้ำจิ้มใส่หลายๆ
ทำการห่อบัดนี้ ป้อมใส่ปากคำเดียวโลด ตาสวดอย่าจื้อ เมนูนี้นี่ ฉันจำได้ว่ากินตอนจีบกันใหม่ๆ นี่ ฉันได้แยกชิ้นส่วนกินเอา จะแม่นบ่แซ่บคัก แต่ ณ ปัจจุบันตอนนี้ เว้ย มึงมาโลด ผู้ใดกินได้หลายกว่าผู้นั้นได้เปรียบ
<laughs> ฉันก็ถามนางอีกหั่นล่ะ เธอ กับข้าวมื้อนี้เป็นจั่งใด ถืกปากบ่ แซ่บบ่ นางก็บอกแซ่บ แซ่บที่สุดเลย หมายถึงแกงพะแนงนะ แซ่บ <laughs> หญิง น้ำตาฉันสิไหล